เผ็ดไหมคะ หนูหนูกลัวหนูแสบท้องไหมลูก หนูกลัวไหม มาม่าว่าพอแล้วแหละ พอเถอะ มะขามอะ โอเคพอนะ ค่อยเป็นค่อย ไปล้างมือนะลูกนะ แม่เป็นสิเป็นประจำเดือนค่อยก็ได้ตำมะขามกินนะ ตำมะขามใส่บักพริกใส่ข้าวคั่วใส่น้ำตาลใส่เกลือนี่ สู้ตายก็เป็นยัง มันขี้มูกเต็มเลยเห็นไหม เดี๋ยวหนูปวดท้องไม่เอาแล้วนะลูกเนาะโอเคไปล้างมือ ไปล้างมือนะคะพอแล้วค่ะเดี๋ยวปวดท้อง มักหลาย ล้างมือนะคะ